สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง Kingdom หรือว่าอาณาจักรที่ไฮโซที่สุดแล้วในกลุ่มของพวก ผู้ที่ดำรงชีวิตแบบ autotroph หรือว่าสังเคราะห์แสงได้นะ นั่นก็คืออาณาจักรพืชนั่นเองนะคะ ก็คือ Plantae Kingdom เนาะแต่ว่าคลิปนี้เราคงไม่แบบดึงยาวจนจบอาณาจักรเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะคะ ก็เลยว่าจะตัดเอาเป็นท่อนๆแล้วกันเนาะอ่ะเรามาดูกันก่อนนะว่าลักษณะของอาณาจักรพืชเนี่ยหรือว่า Plantae Kingdom เนี่ยเขาแตกต่างจากพวกโปรติสตาที่เป็นโปรติอ่า plant like protist ยังไงบ้างเนาะก็คือกลุ่มโปรติสตาซึ่งเป็นยูคาริโอตเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าสังเคราะห์แสงได้เหมือนกันเงี้ยแล้วเป็นกลุ่มที่คล้ายพืชอะแต่ทำไมเขาถึงไม่ได้อยู่ในพืชเงี้ยแล้วพืชมันไฮโซกว่าตรงไหนเนาะลักษณะเด่นของอาณาจักรพืชอันที่หนึ่งเป็นยูคาริโอตใช่เหมือนพวกโปรติสตาที่คล้ายพืชนะ อันที่สองนะคะก็คือลักษณะ ของพืชเนี่ย cell wall ของเขาเนี่ยก็จะถูกประกอบไปด้วยสารที่เป็นพวกเซลลูโลสถูกไหมคะอ่ะอันที่สามเนี่ยก็คือพืชเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาดำรงชีวิตเป็นแบบ autotroph ก็ว่าคือสังเคราะห์แสงได้ใช่ไหมสร้างอาหารเองได้ แล้วก็ดำรงชีวิตเป็นโปรดิวเซอร์ก็คือผู้ผู้ผู้ผลิตในระบบนิเวศนะคะซึ่งก็ยังเหมือนสาหร่ายอยู่ดีถูกไหม แล้วอะไรที่มันแตกต่างจากสาหร่ายสองข้อสุดท้ายค่ะอัน สองข้อสุดท้ายที่ว่าก็คืออันที่ สองข้อสุดท้ายแล้วก็รันมาข้อหนึ่งใหม่ก็จะงงเนาะอ่ะสองข้อที่ทำให้พืชแตกต่างจากอาณาจักรสัตว์ก็คือมีเนื้อเยื่อนะคะมีเนื้อเยื่อมาคือเอาเซลล์หลายๆเซลล์มารวมกันแล้วทำหน้าที่เฉพาะอย่างเนี้ยซึ่งอันเนี้ยสาหร่ายไม่มีสาหร่ายมันมีหลายเซลล์ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีรากลำต้นใบที่แท้จริงมีท่อลำเลียงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพืชเนี่ยอ่ะถ้าเป็นพี่ม หก เราก็จะเรียนผ่านเรื่อง plant tissue มาแล้วใช่ไหมคะก็คือเนื้อเยื่อของพืชเนี่ยเนาะมันก็จะมีแบบเซลล์หลายๆเซลล์มาอยู่รวมกันแล้วทำหน้าที่เฉพาะอย่างอันนี้คือลักษณะเด่นของอาณาจักรพืช อันสุดท้ายนะคะที่มันทำให้พืชเนี่ยแตกต่างจากสาหร่ายหรือว่าสัตว์ก็คือหน้านี้นะคะที่ครูทิ้งไว้ให้ในสไลด์ก็คือว่า เขาจะมีวงชีวิตแบบสลับนะคะหรือศัพท์เทคนิคใช้คำว่า alternation of generation อ่าซึ่งอันนี้จะพบเฉพาะในอาณาจักรพืชเท่านั้นนะคะวงชีวิตแบบสลับคืออะไรนะคะก็สลับกันอยู่สองช่วงชีวิตนะคะระหว่างช่วงที่เป็นแกมมีโตไฟต์นะคะ ไฟแปลว่าพืชเนาะแกมมีโตก็คือแกมมีตก็มาจากช่วงที่มันเป็นแบบเหมือนเซลล์สืบพันธุ์ก็คือมันมีโครโมโซมเป็น diploid เอ้ยเป็น haploid นะคะก็คือเป็น N เดียวอืม ตอนที่มันเป็น N เดียวเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็นแกมมีโตไฟต์ในขณะที่มันเป็น N เดียวเอา N มาบวก N มาฟิวชั่นมารวมกันมา fertilization กัน ก็จะได้เป็น สอง N เซลล์แรกถูกไหมคะซึ่งจะเรียกว่าไซโกตเนาะแล้วเจ้าไซโกตเนี่ยก็คือเป็น สอง N เซลล์แรกแล้ว เพราะฉะนั้นพอเป็น สอง N ปุ๊บเป็นแบบ diploid ปุ๊บเราจะเรียกมันว่าเป็นช่วงชีวิตของพืชที่เป็น sporophyte นะคะเพราะฉะนั้นเจ้าไซโกตก็จะมีการเพิ่มจำนวนเซลล์แบบไมโทซิสธรรมดา จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปดเซลล์เพิ่ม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 จำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งทุกเซลล์เขาก็จะมีหน้าตาเป็น สอง N หมดละนะคะอ่าแบบนี้ก็คือช่วงชีวิตที่เป็น sporophyte ในขณะที่มันก็จะมีช่วงหนึ่งในชีวิตของมันนะคะที่มันเป็น สอง N แล้วนะ มันก็จะแบ่งแบบไมโอซิสจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ จาก diploid ก็จะกลายเป็น haploid อีกรอบ จากหนึ่งเซลล์ก็จะได้สี่เซลล์ถูกไหมคะ ซึ่งแต่ละเซลล์ก็จะเป็น N เดียว N เดียว N เดียวเนาะ และ N เดียวก็จะปลิวไปตกใช่ไหมคะ เป็นส่วนที่เจริญเติบโตใหม่เนาะ ก็จะเป็นช่วงแกมมีโตไฟต์อย่างเงี้ย วนไปก็จะมีช่วงชีวิตที่เป็นแกมมีโตไฟต์กับช่วงชีวิตที่เป็นสปอโรไฟต์แบบเนี้ยสองช่วงชีวิตในในในหนึ่ง life cycle ของเขา ก็เลยเรียกว่าเป็น alternation of generation ซึ่งอันเนี้ยจะมีเฉพาะในพืชเท่านั้นลักษณะแบบนี้นะอืมเราก็มายกตัวอย่างค่ะ พืชกลุ่มแรกนะคะที่จะเป็นโมเดลของ alternation of generation ที่ครูแทนจะยกตัวอย่างก็คือกลุ่มมอสนะคะเพราะมอสเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของพืชชั้นต่ำคำว่าพืชชั้นต่ำเนี่ยหรือ primitive นะก็คือมีลักษณะที่มันเป็นแบบยังไม่วิวัฒนาการสูงมากพอใช่ไหมทำไมถึงมอสถึงเป็นพืชชั้นต่ำเพราะเขาเป็นกลุ่มที่เป็น non vascular plant ก็คือเป็นพืชที่ไม่มีท่อลำเลียง แปลว่ามอสไม่มีไซเลมไม่มีโฟเอมนะคะแล้วเขาเขาเรียกว่าอะไรลำเลียงน้ำจากรากข้างล่างใช่ไหมอวัยวะที่ยึดเกาะกับดินคล้ายๆรากเนาะแล้วก็ขึ้นมาบนยอดเนี่ยได้ยังไงนะคะก็ปรากฏว่ามอสเนี่ยมันไม่มีท่อลำเลียง มันก็เลยลำเลียงแบบเซลล์ต่อเซลล์นึกออกไหมก็คือถ้าเป็นน้ำก็ออสโมซิสจากเซลล์ที่รากตึ๊ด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 ค่อยๆขึ้นไปเงี้ยทำให้มอสมีขนาดจำกัดเท่านี้เราไม่เคยเห็นต้นมอสเท่านี้นะคืบนึงนี่คือโหเวอร์ละนะคะทำไม่ได้นะคะมอสก็จะต้นเล็กแค่นี้เองเล็กสุดเออมันเหมือนขนาดมันจำกัดเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มีท่อลำเลียงไงอ่าทีนี้พอเข้าใจแล้วว่ามอสเป็นพืชชั้นต่ำเนาะไม่มีท่อลำเลียง alternation of generation ของเขานะคะ ก็ให้เราเริ่มต้นดูจากตรงไหนในรูปเนาะดูแล้วโอ้ยอะไรไม่รู้งงนะคะดูตรงไหนดี เริ่มต้นจากสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุดค่ะ ก็คือ ตอนที่มอสเป็นเหมือนต้นหญ้าเนี่ยไหมเขียวๆใช่ไหมคะตอนที่มอสเป็นเหมือนต้นหญ้าเขียวๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือนะคะต้นเนี่ยมันจะเป็นต้นที่เรียกว่าเป็น N เดียว ก็คือเป็น haploid ที่ก็เลยเรียกว่ามันเป็นแกมเมโตไฟต์ถูกไหม ซึ่งมันจะเป็นต้นแยกเพศ ก็คือเป็นแกมเมโตไฟต์เพศเมียกับแกมเมโตไฟต์เพศผู้นะคะเนื่องจากมันเป็น N เดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่มันสร้างสเปิร์มใช่ไหมคะ มันก็จะแบ่งแบบไมโอซิสธรรมดา เอ้ย แบ่งแบบไมโทซิสธรรมดา เพราะมันเป็น N เดียวไง มันก็แบ่งแบบไมโทซิส มันก็จะได้จำนวนโครโมโซมเท่าเดิมคือ N เดียวเนาะ ซึ่ง N ที่มันแบ่งได้นะ บริเวณที่มันสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย ก็จะเรียกว่า antheridium เนาะ ถ้าเป็นต้นตัวผู้ใช่ไหมคะ ก็จะสร้างสเปิร์มออกมา สเปิร์มก็จะว่ายน้ำไป ข้ามไปบนต้นตัวเมีย จึงเป็นสาเหตุว่ามอสเนี่ยมันจะขึ้นในที่ที่ชื้นเท่านั้น เพราะว่ามันต้องมีน้ำ มีน้ำในการนำสเปิร์มจากต้นตัวผู้ไปหาต้นตัวเมียเนาะ อ่ะ พอมันขึ้นที่ที่ชื้นๆปุ๊บ มีหยดน้ำปุ๊บ อ่ะ สเปิร์มก็ว่ายมาจึ๊นะคะ มาจ๊ะเอ๋กับต้นตัวเมีย ซึ่งเขาจะมี อ่า ต้นตัวผู้เนี่ย บริเวณที่สร้างสเปิร์มจะเรียกว่า antheridium เนาะ ส่วนต้นตัวเมียบริเวณที่สร้างเซลล์ไข่จะเรียกว่า archegonium ซึ่งเซลล์ไข่ของเขาเนี่ยก็จะสร้างแบบไมโทซิสธรรมดา เพราะว่าต้นมันเป็น N เดียวอยู่แล้วถูกไหมอ่า มันแบ่งแบบไมโอซิสไม่ได้หรอก เพราะถ้ามันแบ่งแบบไมโอซิสจำนวนโครโมโซมจะลดลงอีกครึ่งนึง มันจะเหลือครึ่ง N เงี้ยไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งได้ N เดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น N สเปิร์มจากต้นตัวผู้ก็จะมาบวกกับ N ไข่ของต้นตัวเมีย N บวก N ก็จะเป็น สอง N ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจากช่วงชีวิตตรงเนี้ยที่เขาเป็นแกมมีโตไฟต์คือ N เดียวถูกไหม ก็จะ fertilization นะคะ ก็คือไข่กับสเปิร์มรวมกัน กลายเป็นเซลล์ สอง N ตัวแรกเนาะ ซึ่งอยู่ใน anterior archegonium ก็คืออยู่ในอวัยวะที่สร้างไข่ของต้นมอสตัวเมียถูกไหมคะ แล้วก็เจริญเป็น สอง N ก็คืองอกเป็นต้นสปอโรไฟต์เหมือนไฟกิ่งอ่ะ อ่า เหมือนงอกเป็นต้นสปอโรไฟต์ขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของวงชีวิตของมอส เพราะฉะนั้นวงชีวิตของมอสที่เราเห็นก็คือจะเป็นแกมมีโตไฟต์เป็นต้นที่อยู่ข้างล่าง แล้วนานๆทีมันก็จะโผล่สปอโรไฟต์ก็คือเป็นช่วงที่อาสเปิร์มกับไข่มันผสมกันกลายเป็น สอง N แล้วมันก็งอกขึ้นมาเป็นต้นตัวเป็นต้นสปอโรไฟต์ข้างบนใช่ไหมคะ ในขณะที่ข้างบนน่ะเขาเรียกว่าสปอรังเจียมก็คือเป็นอับสปอร์เนาะที่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วสปอร์เนี่ยก็จะถูกสร้างแบบไมโอซิสเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น สอง N ละถูกป่ะ มันเป็นสปอโรไฟต์เนาะ มีจำนวนโครโมโซมเป็น diploid เพราะฉะนั้นมันสามารถแบ่งแบบไมโอซิสได้ พอมันแบ่งแบบไมโอซิสจำนวนโครโมโซมจะลดลงครึ่งนึง จาก สอง N ก็จะเหลือเป็น N เดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไมโอซิสเสร็จก็จะได้สปอร์ N เดียว N เดียวออกมา สปอร์ไปตกเป็นต้นตัวผู้ก็จะเจริญเป็นแกมมีโตไฟต์ต้นตัวผู้ สปอร์ไปตกเป็นต้นตัวเมียใช่ไหมก็จะเจริญเติบโตไปเป็นแกมมีโตไฟต์ต้นตัวเมีย ก็จะกลายเป็นต้นมอสที่เราเห็นเหมือนหญ้าแบบเนี้ย ก็วนแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนที่มันอยู่นานๆที่เราเห็นเห็นเมื่อไหร่ก็เห็นมอสเป็นรูปต้นหญ้าใช่ไหมคะ เป็นหญ้าเล็กเหมือนพรมสีเขียวเนาะ อืม เหตุการณ์ที่เราเห็นก็คือมอสตอนที่เขาเป็นแกมมีโตไฟต์ แล้วนานๆทีเราจะเห็นไฟกิ่งงอกขึ้นมานะคะ อันนี้คือ sporophyte ที่โผล่ขึ้นมา อันนี้คือลักษณะ alternation of generation ของ moss สรุปจากหน้านี้ก็พบว่ามันเป็นตอนแกมมีโตไฟต์ยาวนาน และมันเป็น sporophyte งอกบนต้นแกมมีโตไฟต์แป๊บเดียว อันนี้คือลักษณะของ alternation of generation ของพืชชั้นต่ำ ยกตัวอย่างเช่นมอสนะคะอ่ะมาดูตรงข้ามนะคะ อีกอันนึงเป็นตัวอย่างของ alternation of generation ของเฟิร์น ซึ่งเป็นตัวอย่างของพืชที่ไฮโซแล้ว ไฮโซแล้วแปลว่าอะไร แปลว่าเขามีเขาเป็น vascular plant ก็คือเป็นพืชที่มีท่อลำเลียงแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นต้นเฟิร์นเราก็จะเห็นเฟิร์นโอ้โหตั้งแต่ต้นเท่านี้ไปจนถึงต้นใหญ่มากสูงแบบท่วมหัวเราก็มีถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะเฟิร์นเขามีไซเลมแล้วไง เขาสามารถลำเลียงน้ำจากรากขึ้นสู่ยอดได้นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นดูเฟิร์นที่เรารู้จักก็จะหน้าตาแบบนี้ถูกไหมคะ อืม เป็นใบแบบนี้เนาะ อ่ะ ซึ่งต้นเฟิร์นที่เราเห็นเนี่ยนะคะ หน้าตาแบบนี้คือเป็น sporophyte แล้ว คือเป็น สอง เอ็น แล้ว อ่ะ เริ่มต้นที่ สอง เอ็น นะ เสร็จปุ๊บเฟิร์นที่ใบอ่อนๆเนี่ยเจริญเติบโตมา มันจะมีใบอ่อนม้วนงอเป็นเลขหนึ่งเหมือนเลขหนึ่งไทยอ่ะ อ่ะ ฝรั่งบอกว่าเป็นลานนาฬิกานะคะ ลักษณะเป็น circinate vernation เอ่อ circinate vernation ก็คือหมุนวนเป็นไงนะ ใบอ่อนนะ แต่ถ้าใบแก่เนี่ยเราพลิกดูตรงท้องใบนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นจุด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 ถูกไหม ซึ่งมันไม่ใช่เฟิร์นเป็นเอ็ดนะ มันคือจุดๆนะมันคือสปอร์ใช่ไหมคะ ซึ่งมันเกิดจากการแบ่งแบบไมโอซิส อ่ะ จะแสดงว่าจากเริ่ม สอง เอ็น มันก็จะลดลงเหลือ N เดียวใช่ไหมคะ สร้างสปอร์ไว้ในอับสปอร์ ซึ่งอับสปอร์ที่อยู่ใต้ใบเราจะเรียกว่าซอลัส อ่ะ ข้างในซอลัสก็จะประกอบไปด้วย อ่า สปอร์ที่เป็น N เดียวเต็มไปหมดเลย แล้วเจ้าสปอร์เนี้ยก็จะปลิวไปเนาะ เพราะว่าเฟิร์นก็ยังไม่มีดอกไม่มีเมล็ดถูกไหมคะ อ่ะ เจ้าสปอร์ก็สืบพันธุ์โดยใช้สปอร์เหมือนกัน สปอร์ก็จะปลิวไปตกนะคะ เป็นต้นแกมมีโตไฟต์ขึ้นมา ซึ่งต้นแกมมีโตไฟต์ก็จะเพิ่มจำนวน เนื่องจากเป็น N เดียวถูกไหมคะ ก็จะแบ่งแบบไมโทซิสธรรมดาเนาะ เพิ่มจำนวนจากหนึ่งไปสอง สองไปสี่เป็นไปแปด เพิ่มไปเรื่อยๆ เราจะเห็นเฟิร์นรูปหัวใจค่ะ แต่เหตุการณ์เนี้ยอยู่ใต้ดิน เราเลยไม่ค่อยเห็นเฟิร์นเป็นหัวใจ นึกออกไหม เพราะว่าเห็นทีไรก็เป็นต้นแบบนี้ละ นึกออกไหมคะ อ่ะ ตอนที่มันเป็นแกมมีโตไฟต์เนี่ยแป๊บเดียวนะคะ แล้วมันก็จะเป็นรูปหัวใจ แล้วบริเวณข้างบนกับข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มเซลล์ที่เขาสร้างสเปิร์มกับไข่ อ่า ซึ่งตอนนี้มันเป็น N เดียวถูกไหม เพราะนั้นเวลามันสร้างสเปิร์มกับไข่ มันก็จะแบ่งแบบไมโทซิสธรรมดา เพราะจำนวนโครโมโซมเป็น N เดียวอยู่แล้ว เนาะ อ่า บริเวณที่สร้างสเปิร์มก็เรียกว่า antheridium เหมือนต้นมอสเมื่อกี้ที่เป็นต้นตัวผู้ก็มี antheridium ถูกไหม ส่วนบริเวณที่เป็นสร้างเซลล์ไข่นะคะ ก็จะเรียกว่า archegonium เหมือนกัน ตรงนี้เนาะ แต่มันอยู่บนแผ่นหัวใจเดียวกันนะ archegonium กับ antheridium แต่ถ้าเป็นมอสมันแยกต้นถูกไหมคะ อ่า นี่เป็นเฟิร์นก็เป็นแผ่นหัวใจเดียวกัน เสร็จปุ๊บสเปิร์มกับไข่ก็มาจ้าเอกันผสมกันเนาะ ก็เรียกว่า fertilization นะคะ พอมัน fertilize กันเสร็จปุ๊บ จาก N เดียวบวก N เดียวมันก็จะกลายเป็น สอง เอ็น ถูกไหม สอง เอ็น ก็คือเป็นไซโกตแล้วเป็น สอง เอ็น ตัวแรก ซึ่ง สอง เอ็น ตัวแรกเราก็จะเริ่มบอกว่ามันเข้าสู่เฟสของช่วงชีวิตที่เป็น สปอโรไฟต์แล้วเนาะอ่ะพอมันเป็นไซโกตแล้วปุ๊บเนี่ยเจ้าไซโกตสปอโรไฟต์เนี่ยนะมันก็จะงอกขึ้นบนต้นแกมีโตไฟต์คล้ายๆมอสเมื่อกี้เลย แต่พอมันงอกขึ้นบนต้นแกมีโตไฟต์ปุ๊บ เจ้าแกมีโตไฟต์เนี่ยหมดประโยชน์ละมันก็จะเหี่ยวฟูบฟีบหายไปนะคะแล้วเจ้าสปอโรไฟต์นี่ก็จะเจริญเติบโตมีรากที่แท้จริงมีลำต้นใต้ดินมีใบโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นสปอโรไฟต์ที่เติบโตแล้วเนาะที่เราเห็นด้วยตาแบบเห็นตลอดเวลาก็จะเห็นเป็นสปอโรไฟต์แบบนี้เพราะฉะนั้น ลักษณะวงชีวิตแบบสลับของเฟิร์นเนี่ยจะแตกต่างจากมอสตรงไหนตรงที่ตลอดเวลาที่เราเห็นก็จะเป็นสปอโรไฟต์ตลอดเลยตรงข้ามกับมอสที่ตลอดเวลาที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นแกมีโตไฟต์ใช่ไหมคะสลับกันเพราะฉะนั้นลักษณะของพืชที่มี ท่อลำเลียงไฮโซแล้วนะคะก็คือว่าเขาจะมี alternation of generation ที่เป็นสปอโรไฟต์ยาวนานเนาะโอเคนะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะพูดถึงแค่นี้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ alternation of generation ซึ่งพบเฉพาะในอาณาจักรพืชเท่านั้นอ่าแล้วคลิปต่อไปนะคะเราค่อยมาพูดถึงว่าแล้วพืชเนี่ยมันแบ่ง classification หรือว่าจัดกลุ่มยังไงทั้งหมดเนาะโอเคนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะเอาไว้หัวใจสำคัญที่รู้ว่าพืชมันไฮโซกว่าสาหร่ายแล้วมันถูกจัดอยู่ในอาณาจักรพืชเพราะว่ามันมี alternation of generation เนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ครูแทนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย